ได้คาบู N Pro ตัวใหม่มา เดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวผมทำ top speed ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับผมโคตรอยากลั่นนะพี่น้องๆเอาตรง ก็เรื่องทำ top speed เดี๋ยวผมทำแน่นะผมมีมีมี มีคอมเมนต์มา นานแล้วแต่ผมแต่ก็คือผมติดปัญหาหลายอย่างนะก็เลยไม่ได้ทำในตอนนั้น ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Go ชิว นะ ก็คือ <coughs> ไม่ได้เจอกันนาน บรรยากาศแบบนี้นะพี่น้องๆก็คือ นานแล้วที่ผมไม่ได้มาขี่รถถ่ายคลิปแบบนี้ <coughs> เนื่องด้วยเจอปัญหาหลายอย่างนะพี่น้องๆช่วงที่ผ่านมา กล้องผมก็มีปัญหาทีนี้มันมันหายแล้วนะ ก็จะได้มาทำคลิปให้พี่พี่ๆน้องๆได้ดูกันเหมือนเดิมแล้วนะผมก็คือที่ผมยังติดค้าง พี่ๆน้องๆไว้อยู่ก็คือจะทำ top speed ร้อยยี่สิบห้า นะน้องน้ำเงิน ตอนนี้คาบูผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผม ผมก็จะทำ top speed ลูกห้าสิบสี่กับคาบูตัวใหม่นะก็คือเสียดายมากคาบู N Pro ตัวเดิมผมอ่ะ ที่มันเพี้ยนอ่ะ นะผมอยากลอง top speed กับคาบูตัวนั้นตัวเดิม มันเพี้ยนก็ก็เรื่องก็ เอาเป็นว่าเริ่มใหม่แล้วกันนะครับผมได้คาบู N Pro ตัวใหม่มา เดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวผมทำ top speed ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับผมก็ ก็เสียดายอยู่นะผมเพราะว่าตั้งใจไว้ว่าอยากทำ top speed กับ N Pro ตัวเดิมอ่าที่มากับรถในตอนนั้นนะ ทีนี้ผมเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะรีดประสิทธิภาพลูกห้าสิบสี่ได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราทำเองนะเราไม่ได้ไปไปร้านหาช่างก็คือเราจูนเองเลย ถ้าอ่า N Pro ตัวเดิมอ่ะมันจะเป็น นมหนูเบอร์ร้อยห้า ลูกลอยก็ก็สั้นกว่า นะครับพอเป็น N Pro ตัวใหม่ ก็คือนมหนูอ่ะเบอร์ร้อยสิบ อ่านมหนูเบอร์ร้อยสิบแล้วก็ ลูกลอยอ่ะจะยาวกว่า ยาวกว่าตัวเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำ top speed อยู่แล้ว แล้วก็ล้อหลังผมเอาเข้ามานะผมขยับเข้ามาอีก ก็คือมันสั้นเลย เกือบติดตัวรถอะ แต่ว่าผมมีโครงการที่จะซื้ออาร์มยืดอยู่ สองนิ้ว น่าเป็นวันศุกร์ศุกร์หน้านะพี่น้อง เออไม่แน่ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องดูก่อนวันถ้าผมว่างก็คือผมจะทำ top speed เลย ก็คลิปนี้ก็คือทุกอย่างมันพร้อมมันลงตัวแล้วรถผมก็ขี่ได้ปกติแล้วนะพี่น้องก็คือนั่นแหละนะครับผมกล้องผมมันก็ถ่ายได้เมื่อคืนพอดีอะผมผมไปลองเสียบดูเพราะวันที่หนึ่งผมต้องไปทริปไง ผมผมก็เลยเอากล้อง ไปต่อไมค์ดูมันได้นะพี่น้องก็คือ ได้ปกติเลย ผมเลยตัดตัดสินใจ นะพี่น้องผมก็เลยตัดสินใจถ่ายเลยเพราะว่าอยากถ่ายอ่ะ ไม่ได้ถ่ายนานนะพี่น้อง โคตรคิดถึงเลยนะ โคตรอยากลั่นนะพี่น้องเอาตรง ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวผมจะพยายามอ่าก็คือเดี๋ยวผมจะไล่ถ่ายถ่ายคลิปให้ได้เยอะๆนะ จะหาก็คือจะทำพยายามทำตัวให้ว่างคลิปตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายก็เยอะเลยนะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมพี่ๆน้องๆก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ มาเล่า อะไรเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องๆได้ฟังนะครับผมเกี่ยวกับน้องน้ำเงินนะครับ ก็เรื่องทำ top speed เดี๋ยวผมทำแน่นะผมมีมีมี มีคอมเมนต์มา นานแล้วแต่ผมแต่ก็คือผมติดปัญหาหลายอย่างนะก็เลยไม่ได้ทำในตอนนั้น ตอนนี้ก็คือผม พร้อมมากแล้วนะพี่น้อง โอเคนะ เดี๋ยวผมจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะฮะ โอเคสวัสดีครับ